สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะมื้อนี้แม่น้องแก้มกับสิพามาเมืองหมูที่แม่น้องแก้มผสมพันธุ์ไว้เองนะคะ นี่ก็คือเป็นลูกเพิ่นนะคะ แม่น้องแก้มก็เลยเอามาขุนไว้แต่ตัวแม่ก็สิไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ แม่ของเพิ่นนั่นก็สิเป็นแม่เหมยนะคะ แต่ว่าแม่น้องแก้มเอาพ่อดูร็อกมาผสมใส่นะคะ ลูกที่ออกมาก็สิมีลักษณะแบบนี้นะคะ หูใบใหญ่ หูตก แล้วก็ ผิวสีแดงนะคะ ผิวสีแดงได้พอนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำหนักสิอยู่ประมาณสี่สิบโลนะคะ สามสิบสี่สิบโลนะคะ อันนี้คือหมูเพิ่น <laughs> เมื่อกี้นั่นเพิ่นอยู่ตัวเดียวนะคะนี่ค่ะ ลักษณะสิเหมือนกันเบิดเลยนะเลยนะคะหน้าย่นหูตก แต่ว่าโตสีแดงนะคะ แต่ว่ากะ ถือว่าเหลื่อมแห้งนะคะ คือแม่น้องแก้มกะตอนแรกช่วงเดือนแรกเลี้ยงหัวอาหารนะคะเลี้ยงหัวอาหารคุณให้เพิ่นใหญ่บ่ให้เพิ่น อันนั้น ล้างหัวอาหารนะคะ นะคะ เพิ่นก็เลยใหญ่เร็วหมูสุดนี้นะคะ แม่น้องแก้มมัน แยกออกจากแม่ช่วงเดือน มกรานะคะ แยกปีใหม่พอดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองเดือนกว่านะคะสองเดือนกว่าเพราะว่าอันนี้เป็นเดือนมีนาแล้วนะคะสองเดือนกว่าแล้ว นี่ก็ถือว่าอ้วนแห้งนะคะ นี่ก็คือลักษณะหมูเหมยผสมดูร็อกนะคะ แม่น้องแก้มผสม ออกมาแล้วได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ แต่ละตัวก็สิออก มีกล้ามแหน่จักหน่อยนะคะ มีกล้ามแหน่แล้วก็สิหูตก หูใบใหญ่หน้าย่นนะคะหน้าบ่แหลมนะคะหน้าบ่แหลมบ่ยาวนะคะ แม่น้องแก้มก็บ่ฮู้นะคะ ว่าทุกฟาร์ม ลองทดลองสายพันธุ์เบิ่งคือแม่น้องแก้มแล้วสิได้เหมือนกันบ่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นเหมยผสมดูร็อกนะคะ แม่น้องแก้มก็อยู่ในฟาร์มนี่สิเลี้ยงแบบหลายสายพันธุ์หลากหลายแรงนะคะ แบบว่าอยากทดลองนะคะ อยากทดลองเลี้ยงเบิ่ง ให้มันได้ทุกแบบนะคะ คือสรุปแล้วหมูเราผสมไปผสมมาได้เป็นหลายแบบแรงนะคะ ตัวนี้ชุดนี้แม่น้องแก้มก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นำนะคะ ก็สิเหลือตัวแม่แค่สามตัวนะคะชุดนี้ ค่ะเดี๋ยวแม่น้องแก้มก็สิพาไปเบิ่งตัวแม่ใหญ่เพิ่นนะคะ ที่เป็นแม่พันธุ์แล้วอยู่ฟาร์มของเทิงนะคะ ที่เป็นดูร็อกผสมเหมยนะคะ แม่เพิ่นสิเป็นลักษณะแบบใดนะคะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไปเบิ่งอยู่ในฟาร์มนำกันนะคะ นี่ก็สิเป็นลักษณะแม่พันธุ์ หมูเหมยผสมดูร็อกนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่แม่น้องแก้ม พัฒนาขึ้นมาเองนะคะ คืออยากทดลอง เบิ่งว่าลูกเพิ่นสิใหญ่เร็วบ่นะคะก็ถือว่า ตอบโจทย์ในข้อนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ คือลูกใหญ่เร็วแล้วก็เพิ่นสิ มีนิสัยที่บ่ดุร้ายนำนะคะ ถ้าเป็น ปลา <coughs> ถ้าเป็นเหมยนะคะ นี่ก็มีลักษณะโตสีแดงนะคะ แต่ว่าหูตกหน้าย่นนะคะ โตยาวใหญ่นะคะ ค่ะในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็เอาทั้ง หมู เหมยผสมดูร็อกที่เป็นตัวน้อยเนาะมาให้เบิ่งแล้วก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ มาให้เบิ่งก็คือเป็นสายที่ เราเฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่าสิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ในรุ่นต่อไปนะคะ นี่คือแม่น้องแก้มก็เฮ็ด ผสมไป เพื่อว่าอยากให้ได้เป็นหมูที่มีโครงสร้างกล้ามเนื้อที่ ใหญ่แล้วก็ ขอเป็นนิสัยที่ บ่ดื้อนะคะ เพราะว่าหมูเหมยสิเป็นหมูที่มักอยู่นิ่งๆกินแล้วนอนนะคะ แล้วก็บ่ร้ายเราเนาะ หมายถึงว่าบ่ดุร้ายนะคะ เวลาออกลูกก็สามารถจับบายเพิ่นได้ บ่ดุร้ายนะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ให้น้องแก้มพ้อกันไปในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มนำค่ะ